ต้นพังพวย ต้นพังพวยหรือต้นแพงพวยจะมีหลายชื่อนะครับ อาทิเช่น แพงพวยฝรั่ง แพงพวยบก นมอิน ผักปอดบก และตัวแพงพวยเนี่ยก็จะมีอยู่2สายพันธุ์หลักๆนะครับ ก็คือแพงพวยไทยและแพงพวยฝรั่ง แพงพวยไทยเนี่ยเป็นไม้เลื้อยตามผิวน้ำมีฟองน้ำเรียกว่านม เป็นไม้ที่เกิดในน้ำนะครับ ตัวนมเนี่ยทำให้ต้นแพงพวยเนี่ยลอยน้ำได้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือแพงพวยฝรั่ง ซึ่งเป็นแพงพวยที่เราเห็นบ่อยมากที่สุดนะครับ โดยเป็นไม้ประดับประเภทไม้พุ่ม ซึ่งเติบโตบนบกไม่เหมือนแพงพวยไทยที่เติบโตในน้ำส่วนที่เรียกว่าเป็นแพงพวยฝรั่ง เพราะว่านำเข้ามาจากทางยุโรป แต่ต้นกำเนิดจริงๆอยู่ที่เกาะมาดากัสการ์และที่ไม่น่าเชื่อเลยก็คือว่าตัวแพงพวยเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาด้วยนะ ไม่ว่าจะรักษาเบาหวานลดความดัน หรือแม้แต่มะเร็ง
ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
ในหลายประเทศก็รู้เรื่องสรรพคุณของแพงพวยดี ทางจาเมกาเขาก็จะเอาใบมาตากแห้งและดองในเหล้าทานเพื่อรักษาเบาหวาน ส่วนในฝรั่งเศสก็ใช้รากมาทำเป็นยาอายุวัฒนะ ในอินเดียเองก็เอาน้ำจากใบมาสกัดแล้วมาทาบริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย ส่วนเรื่องการเป็นไม้ประดับก็จะมีความเชื่อแปลกๆในประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียนะครับว่าเขาจะปลูกต้นไม้ชนิดนี้ที่หลุมฝังศพเท่านั้น จริงเท็จประการใดยังไงใครรู้ช่วยคอมเมนต์ตอบมาด้วยนะครับ นอกจากนี้ในจังหวัดราชบุรีก็ยังมีตำบลชื่อตำบลแพงพวย อยู่ในอำเภอดำเนินสะดวกนะครับตำบลนี้ใช้สัญลักษณ์ของอบต.เป็นดอกแพงพวยครับ ต้นแพงพวยเป็นต้นไม้ทนโรคทนแมลงได้ดี ดูแลง่ายตายยาก ปลูกง่ายโตไว จนในประเทศออสเตรเลียบางรัฐเขาถึงประกาศกันว่าเป็นวัชพืช เพราะว่าขยายพันธุ์เองได้มากเกินไปสำหรับวิธีขยายพันธุ์นะครับ ก็ทำได้2แบบ คือเพาะจากเมล็ด ซึ่งเมล็ดพันธุ์ก็มีขายทั่วไปในท้องตลาดนะครับ และอีกวิธีก็คือการปักชำสำหรับการปลูกนะครับ ก็ปลูกในที่ที่น้ำไม่ขัง และโดนแดดตลอดปี เขาชอบแดดมากๆ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ น้ำก็ไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวรากเน่า
แต่ว่าถ้า ท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ ที่จะซื้อได้ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลอง หาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กัน ในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ดี สำหรับ ผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ